สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง Chawgauy Navaratrip นะครับ และ FC happyplant นะครับ สวนมีสุข วันนี้นะครับ จะพามาเปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนกระถางนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนกระถางเจ้าต้นกล้วยตานีด่างนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ตานีด่างมา ตอนนี้ยอดแทงนะครับ รากเดินดีมากแล้วนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ เพื่อให้ตานีด่างของเรานั้นนะครับ เจริญเติบโตไปข้างหน้านะครับ วันนี้นะครับ เนี่ยนะครับให้ดูลายนะครับ ลายที่ใบนะ ผมไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะครับ วันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งซะส่วนมากนะครับ วันนี้ผมใช้กะละมังเจาะรูนะครับนะก็เจาะรูด้านล่าง และก็ด้านข้างของกะละมังนะครับ เป็นกะละมังใหญ่ ซึ่งพอดีมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยนำมาใช้นะหรือใครจะใช้เป็นเข่งนะครับ ใช้เป็นเข่งหรือเป็นลงดินนะครับ ใส่ท่อปูนแล้วก็ปลูกลงดินได้เลยนะครับ ส่วนผมนี่พื้นที่มันไม่สะดวกนะครับ ไม่อำนวยที่จะให้ลงดินนะครับ ก็เลยขยายมาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นกะละมังที่มีอยู่นะครับ ที่เจาะรูไว้แล้วนะครับ ก็เพื่อความประหยัดด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตต่อไปก็จะขยายนะ อาจจะใส่เข่งที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ ส่วนก้นนะครับ ก้นกระถางหรือก้นกระมังนะ ผมก็จะใช้ทรายแล้วก็หินนะครับ มีหินแม่น้ำด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างทรายนี้นะ ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ แล้วก็หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะ แล้วก็ดินเผานะครับ มวลเบา ก็จะใส่ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ เพื่อรองก้นกระถาง ส่วนวัสดุนะครับ ก็จะมีเพอร์ไลท์นะครับ เวอร์มิคูไลท์มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ peat moss นะก็จะประมาณนี้นะครับ มีสตาร์เกิลจีด้วยนะครับ เอาไว้โรยเพื่อกันแมลง อัตราส่วนก็คำนวณเอานะครับว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะดินเราจะโปร่งนะ เพราะว่าเราต้องไปผสมดินด้วยนะครับ อันนี้ผมเอาเพอร์ไลท์นะครับรองต่อจากทรายที่รองก้นกระถางนะครับ ก็ใส่ลงไปด้านล่าง เดี๋ยวต่อไปเราก็จะคลุกนะครับจากด้านล่างด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องมีดินด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นดินขุยมะพร้าวนะครับ ดินใบก้ามปูนะครับ ดินขุยไผ่นะ แล้วก็เป็นดินที่เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะครับ เป็นดินหมักมูลไส้เดือนนะครับ ก็ประมาณสัก 3-4 อย่างนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะหาได้ใน พื้นที่ใกล้เคียงนะครับเอาที่สะดวกที่เราหาได้นะครับก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เราใส่ลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยคลุกทีหลังนะเพราะว่าเราจะได้ทำงานในนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวอร์มิคูไลท์นะครับ ก็จะมีแร่ธาตุสารอาหารให้ต้นไม้นะครับมีมูลไส้เดือน มี peat moss นะครับ ก็ใส่ ต่อลงไปเลยนะครับเพื่อรอคลุกนะใส่ลงไปในปริมาณสัดส่วนที่1:1นะครับนะเท่ากันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์ใส่ด้านบนอีกรอบหนึ่งนะเพอร์ไลท์นี่ ถ้าให้ดีนะครับท่านผู้ชมให้เนี่ยแกะถุงแบบนี้นะครับถ้าเป็นถุงเล็กๆนะครับแล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับเพราะว่าเขาจะได้ไม่เป็นฝุ่นละอองนะครับเข้าจมูกอันนี้อันตรายมากนะครับ ก็ใส่น้ำเข้าไปเลยเปิดถุงแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นทราย ทรายนี่จะเป็นทรายก่อสร้างนะครับหรือทรายแม่น้ำก็ได้นะแล้วแต่จะหาได้ก็อัตราส่วน1:1นี่แหละครับแล้วก็คลุก นะครับ จับคลุกเคล้าเลยครับ นี่นะครับคลุกไปเรื่อยนะครับนะอาจจะเป็นภาพนิ่งนะครับคลิปนี้นะครับคลุกให้เข้ากันนะครับจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะครับคลุกเข้าไป นะแล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีนะครับสีม่วงๆนี่คือสตาร์เกิลจีนะครับสำหรับ กันแมลงนะครับที่จะมาอยู่ในดินนะครับของเราเนาะเพราะว่า ในดินเราไม่รู้ว่าจะมีแมลงอะไรเข้ามารบกวนนะครับเข้ามาฝังตัวอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นไตรโคเดอร์มานะครับคลุกกับดินนะครับรองก้นกระถางก็ได้คลุกกับดินก็ได้นะครับแล้วแต่ จะ ทำนะครับเพราะว่าไตรโคเดอร์มานี่จะช่วยเร่งรากพืชได้ด้วยนะครับแล้วก็กำจัดเชื้อราเลวนะครับที่ จะมาอยู่ที่รากนะจะทำให้รากต้นไม้เราเน่านะครับสามารถ คลุกได้กับทุกดินทุก พืชทุกชนิดเลยนะครับอันนี้ดีมากนะครับ มาเดี๋ยวมาดูรากของ ต้นกล้วยเรานะครับตอนนี้ก็เดินมาพอสมควรแล้วนะครับมียอดแทงมาแล้วด้วยผมก็จะเปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนวันนี้นะจะได้ เจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับ เราก็จะเทียบนะครับกระถางลงไปนะเราจะเอาดินออกมาก่อนนะส่วนหนึ่งนะแล้วก็วางกระถางตรวจดูว่ามันต้องสูงขนาดไหนนะครับแล้วค่อย ดึงนะครับต้นกล้วยเราออกมานะเวลาดึงก็ค่อยๆดึงนะครับเพราะว่าราก ที่ยึดอยู่ใต้กระถางเนี่ยเขาอาจจะขาดได้นะครับพยายามทำค่อยๆนะครับนี่นะครับเราก็จะวางเทียบให้ดูให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็วางไปในจุดที่เราต้องการนะครับแล้วก็โรยด้วยสตาร์เกิลจีครั้งหนึ่ง นะขออภัยครับไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มานี่ก็เป็นเชื้อรานะครับที่จะช่วยปกป้องเชื้อราเลวนะครับปกป้องรากนะครับให้ ไม่เน่านะแล้วก็ไม่ถูกเชื้อรารบกวนนะครับแล้วก็เร่งการ เรียกว่ารากนะครับเร่งรากได้นะครับเร่งรากของต้นไม้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะโรยรอบๆนะครับตอนนี้เรายังไม่กลบนะครับเราจะต้องกลบดินเพิ่มมาอีกนิดนึงนี่นะครับ แล้วก็จะกลบดินด้านบนนะเพื่อ ให้ยึดนะต้นไม้ต้นกล้วยของเรานะครับนี่รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับพอทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ก็ เราก็ ตรวจดูอีกทีนะครับว่าสูงพอไหมนะครับดินเราพอไหมนะแล้วก็ ด้านบนนี้เราก็จะโรยด้วยสตาร์เกิลจีครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อการมดการแมลงนะครับที่ จะเข้ามาฝังตัวนะจะเข้ามาวางไข่มาฝังตัวอยู่ที่ดินปลูกของเรานะครับ จะสังเกตดูได้นะครับว่าความชื้นของดินนี่มันจะมีนะเพราะว่า ตอนแรกนะเพอร์ไลท์เราจะใส่น้ำนะครับ แล้วก็คลุกกับดินมันก็เลยมีความชื้น เสร็จแล้วเราก็จะฉีดพ่นน้ำลงไปด้านบนนะครับ เพื่อ คุมความชื้นอีกทีหนึ่งนะครับ คุมความชื้นอีกทีหนึ่งกล้วยนี้นะครับตามที่ พี่ที่เขาเคยปลูกนะครับเขาบอกนะว่า เขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะนะครับ บางทีเนี่ยเราเช็คความชื้นนะครับ แล้วก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับรดน้ำ นะหรือว่าถ้ามันแล้งเกินแห้งเกินนะเช็คดูที่ดินนะครับ ถ้าแห้งเกินก็ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามันชื้นอยู่แล้วก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้ หรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับ ดูที่ความชื้นนะครับของดินนะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะนะครับ แล้วก็อนาคตถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็อาจจะเปลี่ยนกระถางนะครับ ให้ใหญ่กว่านี้ขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ติดตามรับชมก็ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในอนาคตนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chawgauyนาวาร่าทริปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ